โดยมีคณะเจ้าภาพผู้มีบุญทั้งในและต่างประเทศตั้งใจร่วมเป็นประธานกองกฐินในปีนี้ หมู่คณะวัดพระธรรมกายมินเนโซตาได้รับความเมตตาจากพระวิเทศภาวนาจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย กรรมการสมัชชาสงฆ์ไทย และที่ปรึกษาคณะกรรมการภาคพื้นอเมริกา รวมทั้งคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายเท็กซัส วัดพระธรรมกายชิคาโก มาเป็นเนื้อนาบุญ โดยคณะประธานเอกฐิน ประธานกฐิน ประธานรอง ประธานกอง และเจ้าภาพทุกท่าน ได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นพระวิเทศภาวนาจารย์ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และได้ปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่ประธานกฐินจะได้กล่าวเกริ่นนำถวายผ้ากฐิน โดยมีกัลยาณมิตรปิยฉัตร ฉายรถี กัลยาณมิตรปณิชาธรรมชนะติชัย เป็นประธานนำกล่าว ส่วนพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน โดยมีกัลยาณมิตรเจมส์ กัลยาณมิตรขวัญนพิษ บูเกรน และกัลยาณมิตรหวานธรรม กัลยาณมิตรสุจินดาบริหาร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานเอกฐิน และประธานกฐิน ก็ได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ตัวแทนคณะสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายคิลานเภสัช พิธีถวายกองทุนปฏิสังขรณ์วัด พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และในโอกาสนี้คณะประธานกฐินคณะต่างๆ ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยเทยธรรม แด่ผู้แทนคณะสงฆ์ก่อนที่จะประกอบพิธีมุทิตาสักการะเนื่องในสหวาระเดือนเกิด พระวิเทศภาวนาจารย์ จากนั้นคณะประธานกฐิน จากนั้นคณะประธานเอกฐินและประธานกฐินก็ได้กล่าวเปิดใจและกล่าวอนุโมทนา ส่วนคณะประธานกฐินปีพุทธศักราช 2566 ก็ได้เข้ารับผ้าไตรกฐินจากท่านประธานสงฆ์ พร้อมกันนี้ก็ได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ และร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ